น้ำชากาแฟพร้อมจ้า เปิดแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว สวัสดีทุกท่าน พี่น้องสบายดี สบายดี สบายดี อ่า สุขสันต์วันแม่เด้อจ้ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้า เป็นวันแม่ของฝรั่งเศสพี่น้อง อ่า แล้วบ้านไอดาแกมีโอกาสได้เปิดอันน่ะ อ่า คาเฟ่ Youtuber ตามที่ดาเคยลงคลิปไปนั่นแหละจ้ะ แบบว่าสวนอาหารเนาะ พบปะเพื่อนๆ meeting แฟนคลับ <laughs> อาหารเฮามื้อนี้นะจะเป็นผักสดจากสวนเฮาทุกชนิดพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอ่า อ่า สะระแหน่ ผักกาดหอม แม้แต่ผักแพวก็มีเด้อจ้ะ ถึงแม้นว่าตอนนี้สิบ่หลายปานใดแต่ก็พอกินได้อยู่จ้ะพี่น้อง ก็พอ พอ อั่น พอได้ใส่ลาบใส่ก้อยอยู่จ้ะ นี่ก็แม่นเครือฟักทองพี่น้อง นี่เครือฟักทองนะคะ มีบักถั่ว มีอันน่ะ มีอ่า มีมะเขือเทศ มีกุนช่าย มีเมนูก๋วยเตี๋ยวเกวียนอีกแล้วพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเกวียนนี่เป็นแบบอันน่ะสูตรพิเศษที่ว่าแม่ใหญ่ดาคิดค้นมาเองเด้อจ้ะ บ้านอื่นบ่มีดอกจ้ะ <laughs> เอ่อ ลองมาซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มุมนี้สำหรับอันน่ะผู้ที่ว่าอยากนั่งอันน่ะกับพื้นแบบอันน่ะสไตล์อีสานพี่น้อง แบบตำถาดเด้อนี่พี่น้อง ตำถาดรสเด็ดอยู่มุมนี้จ้ะ ผักกาดหอมกำลังงามพี่น้อง เอาไว้พันได้นี่พี่น้อง เดี๋ยวมีพันเมี่ยงด้วยจ้ะ นี่ เอาไปอั่น เอาไปชิมแล้วต้นหนึ่งแซ่บพี่น้องอ่อน แล้วก็เพิ่นปลูกหยังเพิ่มขึ้นมาอีกยอดหนึ่งน่ะ อีกมุมนี้นะคะ บ่ว่าจะเป็นอ่าประเภทอันน่ะแม่หยังอันนี้ อ่า มีแบบอ่า มีหมกปลา มีซุปหน่อไม้พี่น้อง ข้าวเหนียว ไก่ทอด ส้มตำ บ่อนนี้นั่งกันได้แปดคนพี่น้อง เพื่อนๆท่านใดยังมีเวลามาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไวน์แล้วก็เบียร์เย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าแบบเพียวๆก็ได้เด้นี่พี่น้อง มาชนแก้วกันเด้อ มุมนี้จะเป็นมุมนั่งสบายๆ อันนี้สำหรับอาหารว่างพี่น้อง อาหารว่างก็มีกล้วยแขก มันทอด อ่า แล้วก็ขนมดอกจอก แล้วก็มีเอ่อ เอ่อ ข้าวแต๋น ข้าวแต๋นจ้ะ ข้าวฟ่องนะจ้ะพี่น้อง มุมนี้จะเป็นมุมปิ้งย่างพี่น้อง ตรงนี้มีปิ้งย่างด้วยจ้ะ มีน้องกบเป็นผู้น่ะรับแขก อยู่มุมนี้จ้ะ ข้าวแกงกะหรี่ C'est bon, mamie Grace?
Très bon, c'est très bon. Oh, c'est une chose que je mange jamais, ça, vous savez. C'est bien. Faut goûter à tout.
Qu'est-ce qu'elle m'a dit? Elle veut quoi comme boisson? Du coca, ok. Voilà แขกแขกคนพิเศษได้นี่นะเฒ่าแก่ได้นี่อ้อเฒ่าแก่ได้มือนี้มานี่นะ อุ้ยเฒ่าแก่มาอุดหนุนนะเนี่ย ยันไอดา Paris ทำยังไงถึงมีผัวรวยมาจากสิดอก
โอ้ยเนาะวาสนานั่นวาสนา
เออ วาสนาเนาะอุ้ยจักไปหาจากไหนเพิ่นได้ผัวรวยผู้นี้นะ
จักไปหลงมายังไงก็ไม่รู้ไปเจอกัน
คุณนายอ้อเนาะ
โอ้ยวาสนาวันนี้
เออ อันนาภรรยาเศรษฐีได้เพิ่นนี่นะ
โอ้ยเศรษฐี เศรษฐีผู้ใดค่ะผู้ใด
บุญอายแล้วน้องแก้วยังยังเห็นใจ กัน อาการสัวนิรันดร
อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่ อยู่สวนอาหารไอดาได้นี่นะ ฝรั่งหนีเบิดละเขาย่านเฮา ฝรั่งกินอิ่มลำนี้ล่ะเด้
ตะลึงมางามแท้งามแท้
กล้วยแขกมันแขก เป็นไงคะ นี่เด้อ นี่เด้อ จัดไปบ้านเราจัดไป ซิมละบ่แซ่บเป็นบ่ สูตรหันอยู่ในอันน่ะคลิปไอดาลงไปละเด้อพี่น้อง
หัวใจอายเคยถึงผมซ้ำซ้อน ด้วยฮักลวงหลอก คนใจเลียว ใจเดียว ข้าแค่มันเหี่ยวเกี่ยวกลัวหัวใจ หนึ่งหอเพลงนี้ซอกหา แม้นใส่ได้เมตตา ส่งยิ้มมา บ่ฮักก็ห่วง น้ำห่วงห่วงใย สองมือ แล้วจะที่ได้อย่างใด
นี่เป็นพวกอนาแขกพิเศษได้นี่นะ ชานมเย็นกับกาแฟนมเย็นได้นี่นะ โอ้ โบแขกพิเศษมามามานะมาสุดท้ายนี่นะ พิเศษได้นี่นะมาอุดหนุนหานไอดานี่นะ บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ ไม่โอ้ยสาวสวยเออตาวิยันอยาก ตาวิละสิโบน้อง โอ้ยอ้อ หาแฟนหล่อๆรวยๆให้หมู่ในตี้ จัดไปแล้วสรุปผลวันนี้หมื่นกว่าบาทพี่น้อง โอ้ย พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ มาช่วยกันอุดหนุน กาแฟไอดา พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อ่ากราบขอบพระคุณทุกกำลังใจสวัสดีจ้า